You want me? Come and get me!
อากาศที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม เริ่มเข้าหน้าร้อนกันหรือยังในเดือนกุมภานี้สำหรับผมนะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ก็ อากาศตอนกลางคืนก็จะมีเย็นๆแล้วก็จะมีจังหวะหนาวอยู่บ้าง ส่วนกลางวันเนี่ยก็จะเย็นๆสบายๆเลยครับ แล้วก็ถ้าช่วงเที่ยงหรือช่วงมีแดดก็จะ อากาศก็จะดูอุ่นๆหน่อย เป็น ผมว่ามันเป็นเดือนกุมภาที่ ที่ดีที่สุดใน ในรอบหลายๆปีเลย บรรยากาศอากาศบรรยากาศอุณหภูมิอะไรเงี้ยดีกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาสำหรับ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิของผมนะ ผมไม่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นจะจะอากาศดีขนาดนี้ไหมก็ถือว่าโชคดีมากๆที่กุมภาเดือนแห่งความรักปีนี้ มันมี อะไรหลายๆอย่างที่ รู้สึกทำให้ใจมันสบาย วันนี้จริงๆผมก็ มาชวนคุยเรื่อง Captain America Brave New World ที่เพิ่งฉายไปเมื่อวาน วันแรกนะครับ หลายๆคนน่าจะได้ดูแล้วแหละ แล้วก็ รอบสื่อก็จะมีหลายๆช่องที่ ทำการรีวิวไปละ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนได้ดู เข้าไปดูรีวิวของ Brave New World แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ผลก็ปรากฏว่าเท่าที่ผมไป อ่านๆดูตามเพจต่างๆนะ เสียงก็มี โน้มไปในทิศทางเดียวกันแหละครับ ก็คือ มันยังดูไม่ดีพอสำหรับคำว่า หนังเปิดจักรวาล มันยังไม่ดีพอสำหรับคำว่า Captain America ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคย ให้ความเห็นไปว่าเอ่อ Captain America Brave New World เนี่ยจะเป็น หนังที่ไม่ไม่ไม่ได้หวือหวาไม่ได้มี มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันสุดยอดแล้วก็จะเป็นแค่ ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของ Marvel Studio ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่มีอะไรจดจำซึ่ง ความเห็นของผมที่ที่ได้คาด ความเห็นออกไปนั้นก็คือก็จะมีคุณผู้ชมคนนึงแหละที่ที่เห็นต่างจากผมมากๆก็เข้ามาบอกว่า Brave New World จะเป็น เป็น หนังที่ อยู่ในความทรงจำและเป็นหนังที่จะสร้างกระแสปลุกกระแสใหม่ให้กับ เอ็ม ซี ยู ซึ่งไม่ไม่ผิดความเห็นต่าง ในในในความชอบแต่ละอย่างหรือการคาดต่างๆเนี่ยความคิดเห็นทุกอย่างไม่มีผิดเลย ก็ผมก็ยินดีน้อมรับ คำ ความคิดเห็นต่างๆอยู่แล้วและ คุณผู้ชมท่านนั้นไม่เห็นด้วยกับผมถึงขั้นที่แบบ ขออนุญาตแบนแบนช่องผมแล้วก็บล็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ อ่าฮะอ่าฮะจริงๆแล้ว จริงๆแล้วทุกความเห็นมันมีความหมายแล้วก็ดีหมดแหละมันเป็นมุมมองหลายมุมมองแล้วก็เป็นมุมมองของความคิดของหลายๆฝ่ายที่ที่เอามานั่งคุยกันเรื่องหนังที่เราชอบอะครับก็คือ ก็คือ ถ้ามีมุมมองไหนของผมที่มันทำให้ ไม่ถูกใจก็ เสนอมุมมองใหม่ๆเข้ามาได้แต่ ขอแค่ว่าอย่าถึงขั้นที่แบบ ไม่ถูกใจจนต้องต้องต้องเกลียดกันหรือแบนกันไปเลยเพราะว่าผมว่า ผมว่าเรายังมีอะไรดีๆที่จะแลกเปลี่ยนให้กันในวันข้างหน้ามากกว่าที่เราจะมาตัดขาดจากกันในวันนี้ Captain America Brave New World ผมขอเข้าเลยผมคงจะไม่ รีวิว Captain America Brave New World ลงรายละเอียดอะไรมากมายเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนได้ ได้ดูรีวิวไปแล้วแหละ และก็แน่นอนสำหรับผมมันก็คือเอ่อ เป็นหนังที่เปิดก่อนแล้วได้ปูด Captain America เป็นเอ่อภาพยนตร์ที่ ถูกโปรโมทว่าเป็น หนังเปิดจักรวาล มาเวลยุคใหม่ แล้วก็ในความหนักหน่วงที่ Captain America แซมวิลสันแอนโทนีแม็กกี้ แบกไว้ก็คือคำว่า Captain America ซึ่งมันผมว่ามัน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 หนักและมันมันใหญ่เกินไป สำหรับนักแสดงเอ่อแอนโทนีแม็กกี้ผมคิดว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ ผิดพลาดไม่ได้การทำงานของเขามันไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นข้อตำหนิหรอกแต่ ความที่บทหนังความที่ตัวหนัง Captain America Brave New World เสียดายที่บทมันอ่ะมีความพยายามพอดูไปแล้วอ่ะ Brave New World ผมรู้สึกว่า Brave New World เป็นหนังที่กำลังพยายามพยายามที่จะ เสียดายนะ ทั้งๆที่มีโอกาสจะออกจากร่มเงาของสตีฟโรเจอร์ Captain America ใน อารมณ์เก่าๆมุมมองเก่าๆอ่ะ ทีมงานสร้างกลับสร้าง Captain America Brave New World ให้กลับ พยายามที่จะไปอยู่ในร่มเงายัดเงาของ ความเป็นสตีฟโรเจอร์แล้วก็ Captain America หนึ่ง สอง สามที่ผ่านมา เข้ามาอยู่ในภาคนี้เพราะคิดว่า นั่นคือคือความ คือสูตรสำเร็จในการประสบความสำเร็จแต่ ทีมงานคงลืมไปว่านี่คือแอนโทนีแม็กกี้นี่คือเอ่อ แซมวิลสันมันไม่ใช่ สตีฟโรเจอร์ มันมันมันคือคนละคนคนละอารมณ์คนละช่วงเวลากันคือผมว่าคนดูต้องการอะไรที่มันใหม่มากกว่าเดิมมากกว่าและถ้าหากจะ เป็นแบบเดิม ก็ควรจะทำให้ดีเท่าเดิมและ ไม่ด้อยไปกว่าเดิมแต่เสียดายจริงๆที่ ความพยายามของของของ วินเอ่อไม่ใช่ Brave New World ที่จะเป็น Captain America ที่ ที่ดูจริงจังขึงขังแล้วก็ มันกลับมันกลับเป็น เป็นอย่างนั้นไม่ได้ ทุกคนที่ดูคงจะรู้สึกเหมือนผมมันมันเหมือน เหมือนส่วนผสมของ Winter Soldier กับ Civil War ความเป็นหนัง ที่เล่นในเรื่องของ ฮีโร่แอคชั่นการเมืองพวกนี้ เอามาผสมกันในส่วน ที่จะทำให้มันเดินเรื่องไปได้ผมคิดว่ามันเหมือน มันมันมันดูดูหลากหลายเกินไปนะ ตัวบทไม่ได้ส่งอะไรให้กับแอนโทนีแม็กกี้หรือแซมวิลสันเป็น Captain America ที่ดูเป็น Captain America จริงๆคนใหม่เลยส่วนตัวรองรอง อ่า ฟอลคอนคนใหม่ฟอลคอนคนใหม่ก็ดู ดู ดูเหมือน ไม่เด่นดูเหมือนเป็นตัวตัวประกอบหนึ่งของหนังเลยส่วนวีโดคนใหม่ก็เหมือนกันซึ่งซึ่งถ้าถ้าหนังมันมันมันสามารถยกระดับ เนื้อเรื่องสามารถช่วยยกระดับตัวละครเหล่านี้ได้ดีจริงๆมันน่าจะอยู่ในระดับที่อาจจะใกล้เคียงกับ แคป ฟอลคอนแล้วก็วีโดคนเก่าสามคนเก่าได้ก็คือซึ่ง ซึ่งในเรื่องนี้มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า แคปแซมวิลสันฟอลคอนวาคินโทเรสแล้วก็วีโดคนใหม่เนี่ยอยู่ในระดับใกล้เคียงกับ กับตำนาน อย่างวีโดวีโดคนเก่านี่เขาอยู่บนหิ้งไปละคนนั้น นาตาชาโรมานอฟ เป็นเป็นเป็นตัวละครที่ ที่ ที่ครบทุกอย่างมี มีทั้งเสน่ห์ความสวยแล้วก็ พลังพลังในการที่จะ ที่จะออกมาสู่หน้าจอไม่ว่าคำพูดคำจาหรือการแสดงทุกอย่างเนี่ย ที่ Black Widow นาตาชาโรมานอฟแสดงออกมาต่อคนรอบข้างมันดูทรงพลังไปหมดมันดู ดูเป็นที่น่าจดจำไปหมด รวมถึงวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ที่เขาได้ทำทิ้งไว้ซึ่งวีโดคนใหม่เนี่ย ในหนังเราอาจจะยังไม่เห็นอะไรมากมายที่จะ ที่จะที่จะ ทำให้ตัวละครตัวนี้ เป็นที่จดจำได้ เสียดายจริงๆที่ ที่เรื่องนี้ มอบตำแหน่งสำคัญให้ ให้ตัวละคร ใหม่ทั้งสามตำแหน่งเลย ก็ก็ก็คงต้องรอดูกันไปอะว่า ว่าเป็นยังไงตัวหนัง ตอนแรกก็คาดว่ามันจะสนุกในในในแบบที่ ที่ เราดูไปได้เพลินๆนะแต่มันกลับรู้สึกว่าระหว่างเดินเรื่องไปมันกลายเป็นน่าเบื่อและมันจะมีจังหวะเนิบๆอยู่บ้าง สิ่งที่ดีที่สุดของ ของหนังเรื่องนี้ก็คือซีนแอคชั่นและเป็นแอคชั่นท้ายเรื่องด้วยนะมันไม่ใช่แบบไอไอช่วงระหว่าง รายทางที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแอคชั่นที่ ที่ไม่ได้มีซีนอะไรที่มันน่าจดจำอ่า Brave New World มันมันมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ก็คือมันสวนเหมือนจะสวนทางกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel ที่ผ่านมาก็คือซีนแอคชั่นที่น่าจดจำนะ อ่า อย่าง Captain America เอ่อ Winter Soldier เรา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 จะจำซีนซีนการต่อสู้ช่วงกลางเรื่องได้ใช่ไหม มากกว่าซีนที่ต่อสู้กันแบบ Final Fight scene ที่อยู่บน บนบนบนยานลำใหญ่ เหมือนเรื่องอื่นๆของของ ของ Marvel เหมือนกันส่วนใหญ่เราเราจะจดจำซีน ซีนแอคชั่นตัวช่วงกลางเรื่องได้มากกว่าซีน final แต่กับ Brave New World ในช่วงกลางเรื่องไม่มีอะไรให้ ให้น่าจดจำเลยการต่อสู้ตัวร้าย รายทางที่เข้ามาต่อกรกับ เอ่อ Captain America ก็ skill ก็ไม่ไม่ไม่ได้สูงอะไรมากก็เข้าใจว่า เอ่อแซมวิลสันเขาก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีพลังอะไรมากมายแต่ความที่การออกแบบฉากแอคชั่นถึงแม้จะเป็นมนุษย์ธรรมดาต่อสู้กันมันก็ควรจะ ควรจะมีซีนแอคชั่นที่มันน่าจดจำมากกว่านี้ใช่ไหมใช่ไหมเออ ก็เลยคิดว่า สิ่งเดียวที่มัน มันดูดีที่สุดของของ เออก็มี ซี จี แหละ ซี จี ในส่วนของตัว Red Hulk ซี จี ที่มันอยู่ใกล้ๆนะพวกพวก foreground ด้านหน้าที่เราเห็นแรกก่อนแต่พวก background ก็ ซี จี ก็ ก็ ไม่ได้มีอะไรไม่ไม่ ถึงถึงถึงขั้นแบบหน้าขมวดคิ้วด้วย ก็ไปดูกันได้นะครับกับเอ่อ Captain America Brave New World ส่วนตัวร้ายก็ อืม ไม่ได้มีอะไรน่าจดจำเขามีความพยายามมากกว่าพยายามที่จะทำให้ตัวร้ายมัน มี กลิ่นที่ ที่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  ยังไงอ่ะ ไม่น่าไม่น่าพยายามที่จะ อยากไปเป็นสิ่งเก่าเลยทั้งที่ตัวเองเป็นสิ่งใหม่ได้ใน Captain America Brave New World และก็ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ลุ้นจริงๆจริงๆผมชอบแอนโทนีแม็กกี้แล้วก็แซมวิลสันนะตัวละครเขามัน มันเป็นตัวละครที่ดีมากแล้วก็ ผมว่า ตัวละครแซมวิลสันจังหวะที่ดีที่สุดของเขาคือตอนที่อยู่ในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier ตรงนั้นอ่ะผมว่า นั่นแหละคือการถอดแบบความเป็น Captain America Winter Soldier มาเต็มๆเลย มีทั้งความสนุกความตื่นเต้นตลอดลายทางการต่อสู้ที่ ที่ดูไม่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 ฝืน แล้วก็ตอนจบลงท้ายที่โคตรเท่ด้วยปาฐกถาที่ยอดเยี่ยม แต่ Captain America Brave New World ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรให้ให้น่าจดจำก็ ก็น่าเป็นห่วงอยู่ น่าเป็นห่วงอยู่ว่านี่คือหนังเปิดจักรวาลที่ที่ดันเป็น เขาเรียกว่าแป๊กได้ไหมแป๊กได้ไหมก็ไม่รู้นะก็ ยังมีอยู่อีกสองเรื่องของ Marvel ในปีนี้เราก็มาคอยดูกันว่ากระแสมันจะเป็นยังไง อ่าผมลองคิดเล่นๆว่า โล่กัปตันเนี่ยมันมันส่งให้แซมวิลสันเร็วเกินไปหรือเปล่าเพราะว่า ตอนที่กัปตันอเมริกามอบโล่ให้กับแซมวิลสันเนี่ย เอ่อผมว่าตอนนั้นแซมวิลสัน ของแอนโทนีแม็กกี้เนี่ย เอ่อ ยังไม่เป็นที่รู้จักยังไม่ผูกพันและยังไม่เป็นที่รักของคนดู มากพอมากพอที่จะ ที่จะให้คนดูรู้สึกว่า อยากเชียร์เขามันไม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของสีผิวนะไม่ได้เกี่ยวเลย มันไม่ได้เกี่ยวว่า สีผิวหรือเปลี่ยนจากใครเป็นใครแต่มันมันมันถึงหมายถึง character ของตัวละครตัวนี้มัน ตอนนั้นเรายังไม่ผูกพันและไม่ได้รักแซมวิลสันมากพอที่จะเชียร์เขา ในทางตรงกันข้ามวันนั้นที่ยืนอยู่สองคนวันที่แคปมามอบโล่ถ้าวันนั้นแคป ยื่นโล่ให้บักกี้ ผมว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะแม่ง น่าจะเจ๋งกว่านะน่าจะเท่กว่านะน่าจะ เชียร์มากเลยอะเชียร์เชียร์เชียร์บักกี้มากถ้าบักกี้ถือโล่อะเพราะว่าเป็นบักกี้เป็นตัวละครที่ ที่เป็นสีเทา ซึ่งซึ่งถ้าจะพลิกและพิสูจน์ตัวเองกลับมาให้ ให้เป็นฮีโร่ของคนอเมริกาเป็นผู้นำเป็นฮีโร่ของคนอเมริกาและคนทั้งโลกได้เนี่ยต้องใช้ความ ความพิสูจน์ตัวเอง น่าจะเข้มข้นมากกว่าการที่แซมวิลสันซึ่งซึ่งอยู่ในฝ่ายขาวสะอาด แทบจะหมดจดอยู่แล้วเนี่ยมาพยายามที่จะเป็นกัปตันอเมริกาที่ดีเป็นเอ่อ เป็นกัปตันอเมริกาที่ ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองว่า <coughs> ไม่ต้องมีพลังพิเศษ แต่ใช้ความ ความดีนี่แหละในการที่จะเป็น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 ผู้นำชักจูง หัวใจของทุกคน แต่จุดอ่อนของ Winter Soldier บักกี้ก็คือเอ่อเขาเขาเป็นสีเทาไงซึ่งซึ่งมันมันมันไม่สามารถที่จะ ที่จะรับโล่ตัวนี้ได้ซึ่งเอ่อสตีฟโรเจอร์จริงๆแล้วเขาก็มอง มองแซมวิลสันออกแหละว่าแซมวิลสันจะทำได้ดี ตัวละครแซมวิลสันจะทำได้ดีแน่นอน สตีฟโรเจอร์เชื่อในแซมวิลสันแต่ คนที่ทำให้แซมวิลสัน ไปได้ไม่ถึงไหนก็คือ ทีมงานที่สร้าง ก็คือมาเวลนี่แหละครับภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีการถ่ายแก้หลายครั้งหลายรอบหรือเปล่านั่นคือเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า บทร่างแรกมันก็อาจจะไม่ดีจริงๆแต่การผมไม่เคยไม่ค่อยเห็นหนังเรื่องไหนนะที่แบบ ต้องถ่ายแก้ถ่ายซ่อมหลายๆครั้งแล้วเนื้อเรื่องมันจะดี การถ่ายซ่อมถ่ายแก้หลายครั้งเนี่ย การที่หนังจะมีความต่อเนื่องความปะติดปะต่ออารมณ์ต่อเนื่องกันเนี่ย มันยากมากมันยากมากยิ่งการแก้บทที่แบบ สมมติ คนเราแม่งต้อง เหนี่ยวไกมือขวา แล้วไปเปลี่ยนให้เหนี่ยวไกมือซ้ายมันต้องก็ต้องแก้ไปทั้งยวงอ่ะนะทั้งยวงข้างหน้ากับยวงข้างหลังที่เขียนมาแล้วที่ได้ถ่ายไปแล้ว แล้วอารมณ์ที่การไปถ่ายใหม่ที่จะจับยัดฉากใหม่เข้าไปใน ในในในเส้นเรื่องเดิมอ่ะมันทำให้ให้ให้หนังดู ดู พยายามที่จะกลมกลืนแต่สุดท้ายมันก็ไม่กลมกล่อม มันก็เลยเป็น ออกมาอย่างที่เราเห็นเสียดายความเป็น ตำแหน่งที่ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ที่มัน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  เอามา แหม ตำแหน่ง Captain America เนาะมันไม่ใช่ผมไม่ได้เรียกว่าตำแหน่ง Captain America เดียวตัวละคร character ของ Captain America ที่เป็นเป็นตัวละครอันดับหนึ่ง หนึ่งในสองหนึ่งและสองสองและหนึ่ง อีกอีกอันหนึ่งก็คือไอรอนแมน อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสองอันดับหนึ่งของมาเวลเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งร่วมก็ได้กับไอรอนแมนเนี่ย เป็นตัวละคร ที่ ที่เป็นที่รักที่สุดขนาดนี้ต้องต้องต้องมา เจอชะตากรรมแบบนี้ก็ ก็ต้องรอดูกันไปครับกับ เรื่องถัดไปของ มาเวล อ่าผม ผมอยากดูเรื่องไหนที่สุด ระหว่าง Brave New World Thunderbolt แล้วก็ Fantastic Four Fantastic Four ผมอยากดู Thunderbolt ที่สุด อ่ารอดูมากที่สุดเพราะ เพราะ Thunderbolt มันมันไม่ Thunderbolt ไม่ไม่ใช่หนังที่ ที่คนดูมีความคาดหวังอะไรเลย ไม่คือพวกเขาคือคือกลุ่มสีเทากลุ่มกลุ่มคนที่เคยผิดพลาดมาแล้วก็มารวมตัวกันในตัวอย่างก็ออกมาดูสนุกเลยมีความเป็น อยู่ใน อยู่ในบรรทัดของตัวเองที่ที่ไม่ได้เล่นใหญ่แบบ Captain America Brave New World ไม่ไม่พยายามเล่นใหญ่ ไม่พยายามเล่นใหญ่ทั้งที่ตัวเองก็มีพลังอยู่แค่เนี่ยเส้นบรรทัดนี้แต่ว่า Thunderbolt เขาจะอยู่ในบรรทัดของตัวเองแล้วเขาไปเจอสิ่งที่มันเหนือ เหนือการควบคุมเหนือพลังของการต่อสู้ของพวกเขา มันมันมีความเป็น เป็นคนพยายามพิสูจน์ตัวเองของแท้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกใน ตอนที่สตีฟมอบโล่ถ้าหากมอบโล่ให้กับ บักกี้ Winter Soldier เนี่ยผมคิดว่าแบบนั้นอ่ะมันมันมัน มันน่าจะมีความเข้มข้นในการพิสูจน์ตัวเองสนุกกว่าและ Thunderbolt ทีมเนี่ย การที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองสามารถพลิกจากคนที่ถูกมองข้ามให้กลายเป็นฮีโร่ ที่คนยอมรับได้เนี่ยผมว่าอารมณ์มันเหมือน Avenger ภาคแรก Avenger หนึ่ง ที่พยายามที่จะให้ ให้คนทั้งโลกให้คนในประเทศเนี่ย <coughs> ยอมรับการมีอยู่ของคนที่มีพลังพิเศษว่า จะ ดูแลทุกคนได้โดยที่ไม่ใช้พลังพิเศษในไปในทางที่ผิดหรือ <coughs> แย่งอำนาจจากคนธรรมดามา ในเอ่อ Thunderbolt ก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้นอยู่คือการ การพิสูจน์ตัวเองที่ ที่ในโลกนี้มันมีมันมีฮีโร่ที่คนต้องการที่มีพลังเยอะๆอยู่แล้วอ่ะแล้วฮีโร่ที่ ที่เคยคิดดีทำดีแต่โดนมองข้ามจนผิดพลาดทำสิ่งที่ ไม่ถูกต้องไปแล้วจะกลับมาใช้ความรู้สึก ความเป็นคนดีที่อยู่ในส่วนลึกของตัวเองที่มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเนี่ยพลิกกลับมาเป็นคนใหม่และพิสูจน์ให้ทุกคนยอมรับได้ว่า คนอย่างเรามันก็เป็น คนผิดพลาดคนที่เคยผิดพลาดก็กลับมาเป็น คนที่ดีมากๆได้เหมือนกัน Thunderbolt ส่วนเอ่อ Fantastic Four ขอตั้ง ธงไว้ว่าไม่คาดหวังก่อนเพราะเอ่อ ตัวอย่างก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรเรามากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจใน Fantastic Four ก็คือการส่งต่อ เรื่องราวไปยัง ด็อกเตอร์ Doom ส่งต่อเรื่องราวไปยัง Doomsday อะไรพวกนี้ อันนั้นคือ คือน่าจะเปิดเรื่องราวของ ด็อกเตอร์ Doom จริงๆใน Fantastic Four แล้ว อยากรู้ว่าเขาจะมาอยู่ในจักรวาลหลักกันได้ยังไง ครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ใช้เวลาไป เยอะอยู่พอสมควรในการนั่งคุยอย่างนี้ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่นั่งนั่งฟัง กันมาถึงตรงนี้การพูดแบบเพียวๆโดยที่ไม่ได้ไปนั่งตัดต่อภาพใส่โน่นนั่นนี่ใส่เสียงฟุบฟับฟุบฟับอะไรให้มันดูอลังการแต่ ผมก็คาดหวังว่าการ การนั่งคุยอย่างนี้มันก็อาจจะได้อรรถรสไปอีกแบบนึงมีความสุขในการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปอีกแบบนึง ย้ำอีกทีว่านี่มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกหนึ่งที่ผม ขอสื่อถึงทุกๆคนเกี่ยวกับหนังที่ได้ดูที่ได้รู้สึกกับหนังเรื่องเรื่องหนึ่ง เป็นแค่มุมมองหนึ่งของผมที่ที่มีโอกาสได้ได้ส่งตรงถึงทุกคนและ ความคาดหวังในการทำคลิปแต่ละคลิปของผมก็คือการ ได้เห็นมุมมองใหม่ๆได้เห็นคอมเมนต์ได้เห็นมุมมองของคุณผู้ชมของเพื่อนๆเข้ามาออกความเห็น ในสิ่งที่เรารักที่เราชอบด้วยกันในพื้นที่ของของพวกเราทุกคน ซึ่ง ซึ่งโดยสุดท้ายแล้วขอแค่ความเห็นนั้นไม่ได้ทำให้เราเกลียดชังกันไม่ได้ทำให้เราเหม็นขี้หน้ากัน ขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกการ มองดูทุกการคอมเมนต์ทุกการนั่งฟังทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณจริงๆที่ยังอยู่กับ The Final Cut จนมาถึง วันนี้วินาทีนี้ขอบคุณจริงๆครับและ สุดท้ายท้ายสุดผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม